สวัสดีครับ ผมเด็กชายกฤตินมณีเขียว
และผมเด็กชายจวิทย์นิติพงษ์เสวตครับ
พวกเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้พวกเราได้มาเป็นพิธีกรในกิจกรรมวันสุนทรภู่ซึ่งเพื่อนๆทุกคนคงรู้จักท่านสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารกันดีนะครับ
โจอี้ครับรู้จักไหมครับพระสุนทรภู่เนี่ยนะครับ
อ้าวรู้จักสิครับ
แล้วเพื่อนๆทุกคนรู้จักไหมครับใครรู้จักบ้างยกมือ แหมรู้จักกันหมดทุกคนเลยนะครับ โอเคต่อเลยนะครับ
ก่อนเข้ากิจกรรมผมขออนุญาตท่องกลอนบทหนึ่ง ซึ่งเป็น ผลงานที่ผมประทับใจมากเลยครับเป็นผลงานของเพื่อนของเราครับจารุวัฒน์รัชตะ
ชัดเจนครับจริงครับผม
สุนทรภู่ครูกวี ที่รู้จัก ท่านเก่งนักเชี่ยวชาญด้านอักษร ได้เรียงร้อยถ้อยคำเป็นบทกลอน บทละครนิทานเพลินอุรา อีกนิราชชื่อก้องบอกชีวิต สุภาษิตให้ข้อคิดดีนักหนา น้อมรำลึก26 มิถุนา น้อมบูชาครูกวี แห่งชาติไทย
เพราะจริงๆกันเลยนะครับงั้นขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนฟิลหน่อยครับ
กลอนไทยมักจะงดงามเสมอไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามนะครับเพราะภาษาไทยเป็นภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ
เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ โจอี้เขาว่าจริงไหมครับจริงครับ แล้วเพื่อนๆล่ะจริงไม่จริง
โอเคมากครับวันนี้ครับผมมีผู้ที่จะมาบอกเล่าให้เราได้ลึกซึ้งเกี่ยวกับภาษาไทยของเราภาษาที่เราภูมิใจและภาษาที่ไม่มีชนชาติใดมาแย่งไปจากเราได้ เพื่อนๆพร้อมที่จะ
ของแมงกะพรุนหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังการกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้อภาษาไทย ภาษาชาติ โดยพี่นัชนนท์รัชตะชั้นเกรด 6A และพี่โชติกาหันสกุล ชั้นเกรด 6B ครับ